มา ดูเรื่องของการ บริหารจัดการเข่านะโรคเข่าเห็นถามกันมาเยอะ จริงๆการรักษาการ ปวดเข่าเข่าติดเข่าเสื่อมนี่ง่าย เดี๋ยวเราให้ดูเรื่องของการแก้ไขเข่าติดก่อนนะกระดูกกระดูกตัว สะบ้าเนี่ย มันติด เราจัดการกระดูกสะบ้าเนี่ยให้เคลื่อนที่ นะแค่ขยับมันเป็นจังหวะอย่างเงี้ย ขยับไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อมัน เคลื่อนที่ดีแล้วเนี่ยมันก็หายได้นะการปวดเข่าก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนบนนะเข่าเสื่อม บางคนปวดแถวส่วนล่างเนี่ย ส่วนล่างนี่เกิดจากการนั่งมากนั่งงอเข่ามากมันก็จะทำให้ปวดกล้ามเนื้อ ส่วนล่างสามมัดที่เราเรียกว่าเพสอันซาลีนนะตรงนี้เป็นกันเยอะแต่ถ้าเข่าเสื่อมต้องปวดแถวๆนี้ นะแต่ถ้าเข่า ติดมากจะปวดแถวด้านบนเดินไม่ได้นะเราก็ขยับตัวนี่เฉยๆนะขยับอาจจะขยับร่วมกับการ งอเข่าก็ได้เห็นไหม นะ ขยับนะครับขยับด้านใน ขยับไปด้านนอกนะง่ายๆนะครับลองขยับดูขยับขึ้นขยับลงอย่างเงี้ย นะครับ ขยับไปเรื่อยๆนะ พอขยับให้มันดีแล้วเราถึง ใช้การ จัดกระดูกหัวเข่าแบบเรียกว่ารวดเร็วหรือเรียกว่าแมนนิป นะฮะลองทำดูนะครับง่ายๆโอเคครับ